สวัสดีครับ เรื่องของต๊ะวันนี้เราจะพาไปที่ดอยผ้าห่มปก อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ยอดดอยที่มีความสูงเป็นอันดับ สองของประเทศที่ความสูง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร แล้วพบกัน
ตอนนี้หลังจากที่เราเดินทางมา ได้สี่ชั่วโมงนะครับด้วยรถทัวร์นะครับเพื่อจะไปเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดอยผ้าห่มปก กันนะครับก็ตอนนี้แวะรับประทานอาหารก่อนนะครับแล้วเจอกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง อำเภอ ฝางแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะ เอารถที่ไหน นะครับเดี๋ยวดูว่ามีที่เช่ารถหรือเปล่า หรือว่าต้องโบกรถ แถวนี้มีร้านเช่ามอไซค์ปะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ต้องย้อนไปที่ อำเภอ ที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับอีกหนึ่งร้อยหกสิบโลเพื่อที่จะไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราจะนั่งรถแดงลงไปลงที่ สถานีช้างเผือกนะครับ พี่ไปเชียงใหม่ปะครับ โอเค อันนี้ไปทำอะไรครับ
ใช่ครับ
ไปขายของ
ไม่ใช่เอาไปส่ง เอาไปส่ง
อ๋อ
ไม่มีกูก็ต่างส่งไป
อ๋อ
ไปขาย
หนาวปะ หนาวปะ
ผู้โอน่ะ
ไม่หนาว
ดีน่ะ
หนาวไหม
หนาวแต่ก็ยังหนาว
โอเคครับเราก็มาเช่าที่ร้าน เอส เค นะครับที่เดิม ระยะทางก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามกิโลเมตรนะครับ ไปครับ อ่าจากจุดตรวจนะครับอ่าตรวจบัตรนะครับก็เราจะขี่ขึ้นไปอีก สิบเจ็ดสิบแปดกิโลนะครับ ก็จะถึงจุดกลางเต็นท์กิ่วลม ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ ก็ลานกลางเต็นท์ก็จะมี ลานกลางเต็นท์อ่า B นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ลานกลางเต็นท์ฝั่ง A นะครับ ดูรถที่ขึ้นมา มอไซค์นี่เป็นแบบว่าไอ้นี่หมดเลยนะ เป็นแบบรถเกียร์ทั้งหมดหมดแล้ว นี่ รถเกียร์ทุกคันเลย ไม่มีออโต้เลย จุดชมพระอาทิตย์ตกดินก็จะอยู่บริเวณ ลานกลางเต็นท์ B นะครับ เดินขึ้นไปก็จะเป็นจุดชมวิว เวลาพระอาทิตย์ตก เพราะว่าถ้ามาอยู่ฝั่งนี้ต้นไม้มันจะบังไง อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ก่อกองไฟนะครับ นี่ เอาไว้กันหนาว ด้านบนก็จะมีน้ำขายเนาะ นี่ น้ำขนม หมูกระทะ นะครับ กาแฟ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่แบบ ไปนั่งชิวๆนะครับ แล้วก็จะมี ห้องน้ำนะครับ โอ้ยมีน้ำมูกไหล โอเคครับ เดี๋ยวเรากางเต็นท์ก่อน โอเคครับ หลังจากที่เรา ทานอาหารอิ่มแล้ว เราก็จะพักผ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะ ขึ้นไปบนดอยผ้าห่มปกนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นและไม่รู้ว่าจะมีหมอกหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลงมาเก็บเต็นท์แล้วก็จะไปที่ บ่อน้ำพุนะครับ ซึ่ง บ่อน้ำพุกับ จุดกางเต็นท์ กิ่วลม คนละคนละฝั่งกันนะ คนคนละแถบกันนะครับ โอเคครับ คืนนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บาย Morning ตอนนี้ก็ ตีสามครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลุกแล้วก็ออกเดินนะครับ ขึ้นไปที่ยอดดอยผ้าห่มปกกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ เราจะเริ่มออกเดินทางกันตอน ตีสามสี่สิบห้านะครับ ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ขาไปกลับอีก สามจุดห้า นะครับ ใช้เวลาเดินประมาณ สองชั่วโมง ไป สวยแล้ว เดินมาได้เดี๋ยวแป๊บเดียว เดินมาได้แป๊บเดียวเองไฟฉายหมด <laughs> เดี๋ยวเราใช้มือถือส่องแล้วกัน ก็ <coughs> น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ อากาศเย็นดีมาก ทางเดินไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่ไฟฉายแล้วหมดเนี่ย เลยต้องใช้โทรศัพท์ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถึงจะอากาศแบบว่า อากาศจะเย็นมากๆนะครับ อันนี้ประมาณ น่าจะประมาณ หกเจ็ด องศา ก็ต้องพกน้ำมาด้วย อ๋อ โทรศัพท์ร่วงอีก ก็ต้องพกน้ำมาด้วยนะครับ เพราะว่าคอมันแห้ง นะครับ เดี๋ยวเดินต่อไกลถึงอะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงณยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้เวลาเดินประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ตีห้า ยี่สิบห้านาที นะครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดินไม่ยากครับทางกว้างนะครับ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ แต่ถ้าจะกลัวหลงก็ ให้น้องๆที่เป็นเยาวชนก็จะมีแบบว่า นำทางมานะครับ ก็คือกรุ๊ปหนึ่งได้แปดคนนะครับ ก็สามร้อย สามร้อยนี่หารเฉลี่ยกันนะ มีคนก็หารกันไป นะครับ ก็ทางเดินกว้างนะครับ ระยะทางประมาณ สามกิโลครึ่ง นะครับ ก็จะถึง จุดชมวิวนะครับ จากจุดเดินนะสามกิโลครึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราก็รอให้เช้า เดี๋ยวขึ้นมาก่อนก็ดีนะครับ จะได้ถ่ายดาวถ่ายอะไรดู นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าอีกทีนึง ตอนนี้ก็หกโมงสามห้าแล้ว ครับ โอเคครับ ที่นี่ก็คือยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ สูงเป็นอันดับสองของประเทศนะครับจุดชมวิวอยู่ที่ สองพัน สองร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงสิบหกนาที หมอกก็ยังมีอยู่เยอะนะครับเป็นหมอกเยอะมากเลยครับแต่ว่ามันอยู่ไกลไปนิดนึง นะครับ มีรอบเลย จุดชมวิวที่นี่ก็เป็นแบบว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ลงแล้วก็ไปเก็บเต็นท์นะครับแล้วก็จะเดินทางไป ต้มไข่กินนะครับ ที่ น้ำพุ ร้อนฝางนะครับ แล้วเจอกัน เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเส้นทางเดิน นะครับ ซึ่ง ก็ไม่ได้เดินยากนะครับ ที่ถ่ายเพราะว่าตอนที่เราขึ้นมามัน มืดมองอะไรไม่เห็นนะครับ โอเคครับก็ทางก็จะประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเรา ไปเก็บของเก็บเต็นท์เลย โอเคครับตอนนี้เราก็ จะไปต้มไข่ออนเซ็นกินนะครับ อันนี้ขากลับที่ลงจาก ยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับบ่อน้ำพุนะครับจากด้านหน้าอุทยานนะครับ ขี่เข้ามาถ้าสี่ร้อยเมตรก็จะมาถึงอ่าที่บ่อน้ำพุนะครับแต่ถ้าตรงไปอีกก็จะมีเป็น ธารน้ำนะครับประมาณหนึ่งกิโล นะครับที่นี่ก็สามารถ กางเต็นท์มีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็มีทั้งบ้านพักนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะ เดินไปซื้อไข่แล้วจะเอาไข่ไปลองต้ม ดูนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้เลย มีร้านค้าสวัสดิการนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะซื้อไข่ ไปต้มนะครับแล้วก็เดี๋ยวสั่งตำแตงที่นี่มีทั้งอาหารทุกอย่างเนาะอาหารตามสั่ง
เป็น เมนูอาหารไทยครับอาหารไทยอาหารอีสานครับ
อ๋อ ใช่มีส้มตำแล้วก็อาหารตามสั่ง
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างหมูย่างครับ
โอเคครับผม
ลาบอีสานหมูน้ำตกมีหมดเลยครับ ครับผม
ที่นี่ก็จะมีแบบว่าอาบน้ำแร่ด้วยนะครับอาบน้ำแร่แล้วก็มีนวดนะครับ โอเค เรามาสองอย่างเลย ทั้งไข่นกกระทาแล้วก็ไข่ไก่นะครับดูที่ว่าจะสุกหรือไม่สุกครับ เฮ้ยทุกคน ควันมันขึ้นเลยอะ แบบน้ำแบบไอเป็นไอร้อนเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อต้มไข่นะครับจริงๆเขาจะมีบ่ออยู่นะครับว่า บ่อต้มไข่อุณหภูมิที่นี่อยู่ที่แปดสิบเจ็ดองศาซีนะครับเซลเซียส ไข่ไก่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ไข่นกก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็ ลวกเสร็จแล้วอย่าทิ้งเปลือกไข่บริเวณนี้นะครับ น้ำใสมากอ่ะ ควันขึ้นอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ โอ้โหอุ้ยดูดิตกใจเลย สูงมาก ทิ้งไข่แล้ว โอเคครับ เราจะมาต้มไข่กันต่อไข่ไว้ไหนแล้ววะ ตอนนี้ผมแช่ไข่ลงไปแล้วนะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงห้าสิบหก ผมจะเอาแค่สัก แปดนาทีพอนะ สิบนาทีไปเลยดีกว่า เวลาเราเดินมาที่ไม่ใช่ทางเดินนะครับจริงๆเขามีทางเดินให้เราเดินนะ ถ้าเกิดเรามานอกทางเนี้ย มันจะอันตรายนะครับต้องดูด้วย เพราะว่ามันร้อนทุกจุดอะ น้ำพุครับไม่ใช่น้ำร้อน เวลาที่เรา ต้มไข่เราก็มานั่งรอแบบว่ามันเหมือนเป็นเหมือนสวนแบบ สวนสาธารณะใน โอเคครับ ผมใช้เวลาต้มประมาณยี่สิบห้านาที น่าจะพอละ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวลองดู เอาไข่ไก่ก่อน เฮ้ย ได้อยู่ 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 อันนี้ยี่สิบเอ็ดนาที อันนี้ผมต้มยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ สั่งมากินกับตำแตง เฮ้ย ข้างนอกมันดิบ ข้างนอกมันอ่อนอะแต่ว่าข้างในมันแข็งไง มันสุกข้างในอะ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ หมูอันนี้เหลือเมื่อคืน หมูกระทะเมื่อคืน เดี๋ยวลองดูไข่นกมั่ง เฮ้ย ไข่นกพอดี ไข่นกยี่สิบสองนาที โอเคครับ ก็ ไว้เท่านี้แล้วกัน ในการเที่ยวดอยผ้าห่มปก แล้วก็บ่อน้ำพุร้อนฝาง แล้วไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับผม